สบายดีปะลุง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้พบพ้อกับช่องแม่บ่าวรุ่งขุดมันมื้อนี้ แม่บ่าวรุ่งเข้างานอีกแล้ว
แม่น ขุดมันอีกแล้ว
ขุดมันอีกแล้วมื้อนี้ แม่บ่าวรุ่งได้งานแล้ว <laughs> ได้งานใหม่
งานใหม่ก็บ่ได้รับจ้างดอก เขาเอื้อช่วยน้อง
แม่น ช่อยกัน สวนแรกได้นี่นะ ยังกำลังเคิ่งสวนแรกนะ
ช่อยหลานไผ่ หากหลานไผ่
<laughs>
ไผ่เป็นตากล้องให้มื้อนี้
แม่น ย่าเพิ่นว่าเดี๋ยวย่าขุดเอง ให้หลานไผ่ไปเป็นตากล้อง ย่านหลานไผ่เมื่อยเพิ่นว่า ไปเป็น
ดีส่ำใดเหรอ
เป็นตากล้องไปเพิ่นว่า
ย่าดีส่ำใดเหรอ ย่าขุดแทนหลานไผ่
แม่น ให้หลานไผ่มายืนจับโทรศัพท์บ่
หลานไผ่จับโทรศัพท์ ลงโทษ ลงโทษ
ลงโทษหลานไผ่จับกล้องบ่ ไม่เป็นไร จับกล้องให้ย่าเพิ่นขุดมัน เบิ่งในหัวมันเฮาก็กองอยู่ ผู้อยู่เคิ่งรถแล้ว วานนี้ได้รถหนึ่ง วานนี้ เก่งขนาด ผู้สาวขุดมัน
นี่ครับเคิ่งรถ
มื้อนี้ก็เคิ่งรถ
เอารถหนึ่งคือเก่าแล้ว
เอารถหนึ่ง
รถบ่หลายดอก
แม่น เอาหลายบ่มีบ่อนตาก
แม่น
เต็มผาตั้ง หกผาตั้งเลย อยู่เทิงพุ้น พุ้น คนงานเฮาสอง สี่ ห้า ห้าคน หกคน มื้อเช้านี้หลายเด้อ มื้อเช้านี้น้องคิดน้องนิดซักเครื่อง เพราะว่ามื้ออื่นพวกเพิ่นก็ไปโรงเรียน แสบน้อยกับแม่ใหญ่นอน <laughs> แม่ใหญ่ก็เฝ้า เฮาลงมาเฮาก็ขึ้นไปเอาหนูน้อย เปลี่ยนลาว ไปเฝ้าหนูน้อย แล้วเฮาก็กล่อมหลานนอนได้ หลานก็เจ็บปาก เจ็บปากน้ำลายเฮยอยู่
เราว่าลูกไผ่แล้วเอาหลานกุ้ม
<laughs> ลูกไผ่เอาลูกมากุ้มบ่ แล้วยังไปเสิร์ฟมัน จากนั้นเราก็ลงมา แล้วลงมาเปลี่ยนเฮาขึ้นไป แล้วนอนเลย
มาเด้อ ไผใจดี หมดเจ้ามาซอย
มาซอยแม่บ่าวรุ่งแน่ มาซอยผู้สาวใหม่แน่ ขุดมัน ขุดมันก็ใส่กุ๊บเพิ่นย่านหน้าแหล่เพิ่นว่า เป็นผู้สาว
โอ้ยธรรมดาตาเบ็ด
<laughs> เป็นผู้สาวกำลังเป็นผู้สาวช่วงนี้
เป็นวัดก็เป็นไข่เป็นหนาวไปจ้า ให้สิเบิ้ง
ผัวก็บ่มี
บ่มีกระยาอยู่ผู้เดียวสบายกว่า
อยู่ผู้เดียวสบายใจเพิ่นว่าอยากกินก็กินบ่อยากกินก็นอนเมื่อคืนนี่ผมยังบ่ได้กินฮอดข้าวแลงเพิ่นลดหุ่นบ่จักแหละ
แม่น
เขานอนเลย
บ่
ห้องว่าย่าๆออกมากินข้าวเด้อว่ะ
เมื่อคืนนี่กิน มะขามอิ่มแล้ว
กินว่าข้าวหลามอิ่มบ่
กินมะขามอิ่มแล้วบ่อยากเขา
บ่ เรียกว่าลดหุ่น
โอ้ยบ่ลดเด้อ
<laughs> บ่ ได้ชีวิตคนเดียวอยากกินก็กินบ่อยากกินแล้วก็นอนเลย
บ่อยากกินก็นอนอยู่
บ่ได้สอไผอีก
สบาย ที่ผัวแบบนั้นบ่มีใครกลัว
เออ มีผัวแบบนั้นบ่มีใครกลัวซะสบาย อยากนอนแต่6 โมงก็นอนเลย
เลิกเรียก
บ่ได้ถาหาแนวกินให้ผัวอีกบ่
บ่
ว่านนี่กินบังคลามรอบค่ำเลยอิ่มบังคลาม
แม่น
บ่กินให้ข้าวแลง เขาเจ้างัดไปแล้วก็ มันขาดเดดินมันแหน่นเลย
แม่น
หญ้าเราก็นำบัดนี้
กัน
ผู้ขุดสองคนผู้นำสองคนเด่นเดี๋ยวสมัยผู้งัดคนหนึ่งเดเล็กงัด เอา ผู้งัดคนหนึ่งผู้ขุดสอง ผู้นำก็สอง
ใจ
ชีวิตบ่มีผัวก็มีผัวบ่
บ่ ที่ผัวแบบนั้นมันเป็นแบบใด
<laughs>
สิลำบากบ่ อยู่ผู้เดียวมันสนุก สบายกว่า
อยากกินก็กินอยากนอนก็นอนบ่อยากไปใส่ก็สำบาย
สบาย
มื้อจังเมื่อก็ได้ บ่ได้
บ่ได้เผาหานั่งเขาเฮ็ดกินให้ไผกิน
บ่ได้คล้องไผอีก
บ่ เขาบ่มีไผคล้องอีก
แม่น อันไปแล้วมืดจังเมื่อก็ได้
อยากกินข้าวเฮือนไผกินก็ได้
แม่น
อันนี้
โตคนเดียวได้ลูกก็ใหญ่เด้ ถ้าลูกยังน้อยยังว่าเนาะยากนำลูก
ลูกยังน้อยยังว่าย่านลูกหิว
อันนี้ลูกก็ใหญ่เลย
มันลูกก็มีแล้วโอ้ย
หากินเองได้เลยลูกก็
ลูกใหญ่ เขาอยาก
บ่ห่วงนำหยัง
เขาก็หากิน
เขาใหญ่ไปเลย ลูกยังน้อยยังว่าเป็นห่วงลูกอย่าลูก บ่ได้กินข้าว ลูกใหญ่เลย อยากกินของสิหากินแล้ววะ หยา สำบายแล้วแล้ววะ มีแต่เสริมสวยตัวเองบ่ อยากได้หยังก็ซื้อมาทา
อยากยังก็ซื้อกินให้น้องท้อง อยากก็นอนอยู่
แม่น อยากไปใส่ก็ไป บ่มีไผคล้องอีก หัวมันกัน หัวใหญ่หัวน้อย ตัวเน่านำกะหลาย ดึงพวดขึ้นพวดขึ้น ไคแต่บ่แดดปานใด แดดมันก็มีลมอยู่ เพราะว่าอากาศหนาว มื้อเช้านี่ โอ้ย โคตรหนาวเลย น้ำหมอกกะตก ถ้ามันแดดคือเดือนนั้น เดือน 4 เดือน 5 นี่ป๊าดเนาะเนี่ย แดดยามนั้นนี่ ห่วย มืนตาบ่อยากขึ้นพุ้นแหละ เพราะมันแดด
มีลม
แดดก็ไคแน่ ยามนี้มันมีลม เขาจะเอาหมากจกขุดซะก่อน จั่งได้งัดขึ้น อาสักกะงัดบ่ขึ้น
ขนาดหลายคน
ขุดอ้อมอ้อมซะก่อน แล้วก็งัด บัดผู้งัดเด้นะ คันบ่เฮ็ดแนวนั้นขาดเบิด คันเฮาสิงัดเอางัดเอาโลดบ่ได้ ดินมันแน่น เฮาต้องขุดอ้อมอ้อมอ้อมซะก่อน แล้วก็งัดบัดนี้ นี่ผู้งัดกะ <laughs> จุลแน่ๆ ได้แล้ว กองมัน ยังบ่ทันพันจ้ะ กองไว้ซะก่อน ผู้งัด ผู้นำ ผู้ขุด ผู้งัด ผู้ขุดก็ขุด ผู้เอาหมากจกขุดซะก่อน ดินมันแข็ง จึงได้งัดขึ้น
ขุดอยู่ก็ยังงัดบ่อยากขึ้น
งัดบ่อยากขึ้นแล้วว่าดินมันแน่นโพดแล้ว ดินมันแข็งเกิน เบิ่งดูหาหัวมันนะลุง <laughs> โคตรใหญ่ว่าซั่น หัวใหญ่หัวน้อยหั้นแหล้ว ขุดอ้อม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 ซะก่อน งัดบัดนี้ ขึ้นบ่ <laughs> ปวกกัดนำลำกะ
แถวนี้นะม่วนแล้วนะ
<laughs> งัดขึ้นหัวเดียวบ่ไกลน่ะนำเบิด นำอย่างเดียว เดี๋ยวว่าหัวมันที่มันบ่ขึ้นแล้วก็นำเอาเด้ ผู้ขุดนำก็ขุด แดดออกมาเลย เริ่มร้อนมาเลย มื้อเช้านี่หนาวโคตรหนาวเลย ยามคืนยามมื้อเช้า ขุดมันต่อพุ่นน่ะ
นี่ขอจบภาพเป็นเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง สบายดี คลิปหน้าพบกันใหม่